สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำโฟมคิเรอิกันนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้ทำจากไอ้น้ำยาคิเรอินะคะ คือทำด้วยของที่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว อุปกรณ์อย่างแรกก็คือชาม นี่เลยชามผสมใหญ่ๆ มันต้องใหญ่ๆหนาๆลึกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาคนมันจะแบบ มันคือมันจะกระเด็นออกมาเดี๋ยวมันก็กระเด็นใส่เสื้อผ้าใส่หน้าใส่ตาอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันก็จะต้องมาเช็ดอะไรอีกเนี่ย นั่นแหละค่ะ แล้วก็ช้อนตวงนะคะ หรือช้อนเล็กเนี่ย หรือใช้ช้อนตวงก็ได้ คือ เราควรมีช้อนแบบสองไซส์เนาะนี่ก็คือ ที่คนอันใหญ่ขึ้นแล้วไม่มีไม้พาย <laughs> ก็เลยประยุกต์นิดนึงนะคะ แล้วก็พวกแชมพูหรือใครมีครีมอาบน้ำหรือว่า โฟมล้างหน้านี่ใส่เลยค่ะ แต่อย่าใช้โฟมหัวกดนะคะ ใช้โฟมที่มันเป็นเนื้อโฟม ถ้าเกิดว่ามีเนื้อโฟมให้ใส่นี่ยิ่งดีเลย แล้วโฟมที่เราทำออกมามันจะดีมาก งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่ครีมไอ้พวกที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดสองช้อนนะคะ อย่างละสอง อย่างละสองช้อนหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า มันคือไม่รู้ว่าใส่เกินมันจะเป็นยังไงนะ นี่ครบสองช้อนแล้ว หรือจะเพิ่มเป็นครีมอย่างอื่นก็ได้ แต่ต้องอย่างละสองช้อนนะคะ นี่นะคะ พอเราใส่ครบทุกอย่างแล้วเราก็ คนให้มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะ เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ลืมบอกก็คือ แป้งค่ะ เป็นแป้งเด็กนะคะ หรือแป้งอะไรก็ได้อะค่ะ มันจะช่วยเซฟความฟูไว้ได้ด้วยนะ คนให้เข้ากันเลย นี่ค่ะ คนเข้ากันแล้ว มันก็จะเป็นเนื้อเดียวนะคะ เดียวกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่น้ำทั้งหมดห้าช้อนค่ะ แล้วก็ตี ตีเลยนะคะ นี่เลยนะคะ พยายาม ตีให้น้ำกับไอ้พวกน้ำสบู่แชมพูมันเข้ากันก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ค่อย ตีให้ขึ้นเป็นโฟมเลย หรือถ้าเกิดว่ามันไม่ถนัดเราก็เปลี่ยนไม้พายนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้หญ้าแคค่ะ อุ้ย ต้องขอตัวไปคนก่อนนะคะ คนต่อไปได้นะคะ ถ้าเกิดมันไม่ถนัดคือมันจะกว้างนิดนึง เราก็ทำแบบนี้ ให้มันมากองอยู่ที่เดียวกันแล้วเราก็คนได้เลยนะคะ แต่เนี้ยมันอีกมือนึงต้องถือกล้องมันก็เลยไม่ค่อยถนัด ถ้าเกิดว่าชามมันใหญ่กว่านี้มันอาจจะคนสะดวกกว่า นี่ค่ะ เห็นไหมโฟมมันละเอียดขึ้นแล้วแต่มันยังไม่สะใจพออ่ะ มันก็คนให้มันฟูเลยนะ อันนี้มันเริ่มละเอียดแล้วล่ะค่ะ คนต่อไปนะคะ เพราะว่ามันอาจต้องใช้เวลานิดนึง หรือใครจะเอาอย่างนี้เลยก็ได้แต่มันจะยังไม่ใช่โฟมอ่ะ ตอนนี้นะคะมันก็ฟูขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วคือ เรารู้ได้ไงว่ามันฟูอ่ะ เพราะว่ามันพอ เราคนไปเรื่อยๆเราจะได้รับความรู้สึกเหมือนว่ามันเนื้อแน่นขึ้นนะคะ เหมือนกับคนสลามคนกาวอะไรนั่นแหละค่ะ แต่อันนี้มันจะไม่แน่นเท่าสลาม ถ้ามันใช้ได้แล้วนะคะ มันก็พอตักขึ้นมาแล้วปล่อยลงมา มันจะเป็นแบบ เป็นก้อนหล่นลงมาเลย แต่อันนี้คือมันยัง เหลวๆอยู่ ก็ต้องคนต่อไปนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำอีกสักช้อนหนึ่ง แต่น้ำช้อนนี้ไม่เหมาะที่จะใส่พร้อมกับไอ้ ห้าช้อนแรกนะคะ เพราะว่ามันน่าจะเหมาะกับใส่ตอนที่สลามมัน ไม่ไม่โฟมมันยังไม่ฟูพอนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไอ้ที่คนอันใหญ่ดีกว่า นี่นะคะ มันน่าจะช่วยได้มากขึ้น คนอย่างสโลว์ ทำเหมือนเครื่องจักรเลย คนแบบนี้น่าจะช่วยได้นะ นี่นะคะ เราคนจนมันได้แล้ว เห็นไหม เราก็จะพอแค่นี้นะคะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ